ตั้มก็เป็นสายฮานะครับผมพี่แก้วก็เป็นสายพลังเสียงสายสวยโดมก็เป็นสายแบบสายกินอะไรเงี้ยผมก็เป็นสายหล่อไปอะไรเงี้ย คือมันครบทุกรสอะนึกออกป่ะแล้วมันดูทุกอาทิตย์แล้วแบบว่าวันไหนฮะ แหมเกือบไม่ถูกเกือบไม่ถูก วันจันทร์นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะสี่โพธิ์ดำการละครนะครับผมทุกวันจันทร์ 1 ทุ่ม 45ทางช่องวันนะครับผมก็รับรองว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มหลังจากดูรายการนี้ทุกครั้งนะครับผมเอาละวันนี้ยังมีเพลงมาฝากอีกนะครับผมเพลงต่อไปเพลงนี้ มอบให้ใครไม่ได้นอกจากคุณและคุณเท่านั้นนะครับ อ่าฮะ yeah ลองได้ช่วยกันนะจ๊ะที่รัก Hey เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารัก เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวสลาก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาแต่วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยาก If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ผมน่ะเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรัก เหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาแต่วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง เอาเสียงอย่าหายเสียงอย่าหาย น่ารัก ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาในวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วนะคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้ง
ขอบคุณมากครับผม นะครับก็ เอาอีกป่ะ จริงเหรอ ได้ฮะแล้วแต่ผมเหรอเอาอีกใช่ป่ะเอาอีกนะครับผมเอาอีกนะ เวลาอยู่อีกเยอะครับเหลืออีกหลายชั่วโมงนะฮะก็ คุยไปนานๆนะครับผม พูดอื่นไม่ต้องตกใจนะครับผมผมพูดเล่นนะครับผม ก็ดีใจมากขออนุญาตพูดความรู้สึกกับคนที่นี่แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่มาเจอกันแล้วก็วันนี้อยู่ที่บูธเมืองไทยประกันชีวิตนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าที่นี่ ถ้าคุณมาเป็นสมาชิกกับเราจะบอกเลยว่าที่เนี่ยกิจกรรมเยอะมากๆบางทีอาจจะได้มีโอกาสได้เจอผมตามงานต่างๆหรือว่าตามกิจกรรมต่างๆก็เป็นไปได้นะครับผมเอาละฮะวันนี้ก็ ขอบคุณมากทุกคนที่แบบมาร้องเพลงด้วยกันนะครับผมแล้วก็มา รอผมตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ฮะ ห้างเปิดเหรอครับโอ้โหมาทำ อ๋อมาดูอะไรก่อนใช่ไหมครับน่ารักมากครับขอบคุณมากให้เซ็นให้นะครับหนังสือยึดให้ผมเซ็นให้ สุดยอดเลยฮะโอ้ไม่ได้ให้ด้วยโอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ ขอบคุณครับผม เอาปากกาคืนด้วย ครับผม หน้าผากเลยเหรอฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเลอะเทอะนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ เซ็นด้วยครับโอ้สบายแล้วเรา ระหว่างเซ็นไปร้องเพลงไปดีกว่าเนาะ เพลงต่อไปขออนุญาตร้องเพลงของผมเองนะฮะเป็นเพลง